เผยโฉมหน้าทายาทของโค้ชซิโก้ สวยจนมีแข้งดังเอ่ยปากชมกันเลยทีเดียว สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยและเป็นคนกู้ศรัทธาฟุตบอลไทยนะคะสำหรับอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยในตำแหน่งกองหน้าค่ะ และก็อดีตเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลทีมชาติไทย ปัจจุบันเองเขาอายุ 48 ปีแล้ว เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมฮองอันหยาลาย ยอดทีมของเวียดนามนั่นเองค่ะ ในด้านของชีวิตส่วนตัวนะคะ ตอนนี้ก็แต่งงานกับคุณอัศราภา มีทายาท3คนค่ะ เป็นผู้หญิงทั้งหมดเลยก็คืออธิชา มุกตาภา และกฤตยา บอกเลยว่า 3 คนยิ่งโตนั้น ยิ่งสวยค่ะ เรียกได้ว่าสวยในระดับที่เหงียนวันตวนกองหน้าในวัย 25 ปีของทีมชาติเวียดนาม เด็กสังกัดซิโก้เอง เอ่ยปากชม จนเจชนาทิพย์ยังแอบแซวว่าเหงียนวันตวนจีบลูกสาวโค้ชซิโก้นั่นเองค่ะ แหมเรียกได้ว่าต้องสวยมากๆเลย เป็นอย่างไรมาชมกันค่ะ